ขอโทษที่ทำตัวเกเรที่ผมเดินเซเพราะเพื่อนมันเล้าอ่ะ ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ ช่วยไม่ได้ที่อยากมีเขาอ่ะ เธออยากเธออยากมีเขาอ่ะ เธอบอกเธออยากมีเขาอ่ะ สงกรานต์อากาศมันร้อนเลยขอมาฟ้อนกับน้องสาว รบกวนอย่าสาดน้ำเย็นไม่พี่เป็นเมนเลยไม่พามาด้วยผมน้องบอกอยากจะมวย แต่ว่าน้องอยากจะกล้วย ตัวพี่ก็อยากจะช่วยแต่กูมีปัญหาอย่าเพิ่งเดินมาแต่พี่จะซวย ใจของพี่มันเหงาแดดมันแรงทำใจผมเฉา ตอนนี้อยู่ที่เมืองโอ่งของดีไม่ได้ดีแค่โอ่งแล้วกูถอดสโลว์แล้วมากระโดดเล่นน้ำอยากจะเล่นน้องไม่ต้องถาม ออกมาเต้นอกเด้งสู้น้ำ
สาวๆมือหมวยอยู่ไหนอะไหนสาวๆมือหมวยอยู่ไหนอะนี่กูกำลังทำลายกูบอกเพื่อนๆกำลังทำใจอะเพื่อนถามกูอยากไปไหนขึ้นเว็บซ้อนท้ายเลี้ยวซ้ายตรงไปอะไม่ต้องเสือกกูมากับใครเพราะสงกรานต์นี้กูจะออกไปล่องเฮ้ยเดี๋ยวก่อนกูจิบกระท่อมแหกคงสัตว์คณะศึกมีป้อมแล้วคุยไรสัตว์มึงอยากจะคล้องเย็ดแม่เลี้ยวสัตว์ตอนมึงดึงบ้องแคปรูปมึงเป็นวอลเปเปอร์เพื่อนพาเสียวเลี้ยวใส่แท็กเตอร์เสียงดังไกลแบบห้าแอคเคอร์ว่าพวกกูสัตว์อยากจะเป็นแรปเปอร์
สงกรานต์อากาศมันร้อนเลยขอมาฟ้อนกับน้องสาว รบกวนอย่าสาดน้ำเย็นไม่พี่เป็นเมนเลยไม่พามาด้วยผัวน้องบอกอยากจะมวย แต่ว่าน้องอยากจะกล้วย ตัวพี่ก็อยากจะช่วยแต่กูมีปัญหาอย่าเพิ่งเดินมาแต่พี่จะซวย ใจของพี่มันเหงาแดดมันแรงทำใจผมเฉา ตอนนี้อยู่ที่เมืองโอ่งของดีไม่ได้ดีแค่โอ่งแล้วกูถอดสโลว์แล้วมากระโดดเล่นน้ำอยากจะเล่นน้องไม่ต้องถาม ออกมาเต้นอกเด้งสู้น้ำ